สร้างสาวกจากทุกประชาชาติ พระเจ้าได้ทรงทำให้คุณเป็นสาวก แต่พระองค์ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น พระองค์ยังทรงประทานความสามารถให้คุณสร้างสาวกต่อไปได้อีกด้วย พวกเราส่วนใหญ่กลายเป็นสาวก เพราะคำอธิษฐาน ความทุ่มเทและความรักของผู้เชื่อคนอื่นๆ ที่นำเรามารู้จักกับความรอดในพระเยซูคริสต์ และตอนนี้เราเองก็มีความรับผิดชอบในการส่องสว่างต่อไปด้วยเช่นกัน ตามที่ฉันได้แบ่งปันไว้ในบางบทความของฉัน เมื่อฉันเรียนจบใหม่ๆ พระเจ้าได้ทรงเรียกให้ฉันเป็นแสงสว่างแก่ประชาชาติ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าจะใช้ฉันได้ แต่พระเจ้าได้เห็นแล้วในตอนนั้นว่าฉันจะกลายเป็นคนเช่นไรหรือทำอะไร พระองค์มักมีความเชื่อมั่นในตัวเรามากกว่าที่เรามีในพระองค์เสียอีก พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ซึ่งเราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบแปดถึงยี่สิบ สาวกที่แท้จริงจะสร้างสาวก ซึ่งพระเยซูทรงเป็นตัวอย่างของเรา แน่นอนว่าพระองค์ทรงสั่งสอนฝูงชน และพระองค์ทรงฝึกฝนสาวก สิบสอง คนอย่างเจาะจงเป็นเวลา สาม ปี และพระองค์ทรงฝึกพวกเขาเพื่อที่พวกเขาจะสามารถฝึกฝนผู้อื่นได้อีกมากมาย สิ่งที่ถูกเรียกให้ทำคือ การสร้างสาวกที่สามารถฝึกฝนผู้อื่นต่อไปได้ แล้วเราจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร โดยการช่วยให้ใครบางคนพบความเชื่อ โดยการสละเวลาเดินเคียงข้างเขาหรือเธอในชีวิตคริสเตียน โดยการช่วยเหลือโดยไม่ต้องตัดสิน โดยการเป็นแบบอย่าง โดยการอธิษฐานอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และแล้วคนที่ได้รับความรักอันไร้เงื่อนไขนี้ ก็จะสามารถส่งต่อความรักนี้ไปยังผู้อื่นได้อีก นี่คือแผนการอันน่าอัศจรรย์ของพระเจ้า ที่รวมพวกเราทุกคนไว้ด้วย ในการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของการแบ่งปันพระกิตติคุณ คุณอยากจะอธิษฐานร่วมกับฉันไหม พระเจ้า ลูกขอบพระคุณอย่างสุดหัวใจที่ได้เป็นของพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับพระคุณที่ทำให้ลูกเติบโตในพระองค์มากขึ้น โดยโปรดช่วยให้ลูกสามารถสร้างสาวก เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ เพื่อให้แผ่นดินของพระองค์มาถึง และน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในแผ่นดินโลก เช่นเดียวกับในสวรรค์ ขอทรงช่วยลูกให้เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นในทุกวัน เอเมน นอกจากพันธกิจอัศจรรย์เกิดขึ้นทุกวัน เรายังมีคอร์สเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์ที่มีผู้เชื่อและผู้เชื่อใหม่เข้ามาเรียนมากมาย ที่ต้องการพี่เลี้ยงเข้ามาให้คำปรึกษา หากคุณสนใจร่วมเป็นพรไปด้วยกัน คุณสามารถสมัครเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์กับเราได้ คุณคือการอัศจรรย์